สวัสดีค่ะแฟนเพจของแม่ส้มโอและแม่ส้มโอแฟนเพจนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวการ์เด้นนะคะ มาดูต้นไม้นะคะ ไม่ใช่ดอกไม้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นทางเข้านะคะทุกคนค่ะ
เราชอบต้น Acer นะคะ Acer ไม่รู้เป็นไร เป็นคนที่ชอบสีนี้นะคะ เข้าบรรยากาศกับยุโรปมาก ๆ เลยนะคะ
ต้นเอเซอร์นะคะก็มีหลากหลายสายพันธุ์ชนิดนะคะ
อืม สวยๆ
ถ้าบ้านไหนที่ยุโรปนะคะ มีต้นเอเซอร์นี้จะชอบ จะชอบตรงที่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เพราะว่าหน้าหนาวนั้นเขาจะเป็นสีแดง จะเป็นสีเข้มๆ มีหลายสีนะคะ สีเหลือง สีแดง หรือจะเป็นสีเขียวนะคะ นี่ก็เป็นโซนของต้นเอเซอร์นะคะ ที่แม่ส้มโอเอามาให้ดูให้ชมนะคะ ส่วนการ์เด้นนี่ก็ไม่ไกลจากบ้านแม่ส้มโอนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบ นาที โดยรถส่วนตัวนะคะ จะเป็นโซนของต้นไม้นะคะ เป็นการ์เด้นของต้นไม้โดยเฉพาะนะคะ เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็กนะคะ สีแดงนี้แม่ส้มโอจะชอบมากเลยนะคะ จะเป็นใบเล็กๆ ไม่ชอบต้นเอเซอร์ใบใหญ่นะคะ ใบประมาณนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ ดูสีนี้นะคะทุกคนคะ จะออกสีอมม่วงๆนะคะ สวยมาก แม่ส้มโออยากบอกว่าสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าราคานะคะจะไม่บอกราคานะคะ ซื้อตั๋วได้ใบสองใบเลยล่ะค่ะ กลับเมืองไทยนะคะทุกคนคะ สีนี้ก็สวยนะคะ จะเป็นต้นแล้วก็ประมาณนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของกอไผ่ค่ะทุกคนคะ ต้นไผ่นะคะ ไผ่ประดับ ไผ่ตกแต่งปลูกเพื่อตกแต่งบ้านตกแต่งสวนนะคะ มาดูกอของเขานะคะทุกคนคะ เหมือนกับว่าเขาเตรียมพร้อมที่จะลงดินมากๆเลยนะคะ ถึงกับทำให้กระถางที่ใส่นั้นแตกแบะออกมาเลยนะคะ ข้างในดูแข็งแรงมากเลยนะคะ นี่ถ้าเขาเป็นหน่อมีหน่อไม้ขึ้นมานะคะ ก็สามารถกินได้นะคะทุกคนคะ หน่อไม้ทุกชนิดที่อังกฤษกินได้แต่จะต้นเล็กนะคะ นี่ก็เป็นต้นเอเซอร์อีกชนิดหนึ่งนะคะทุกคนคะ ที่จะเป็นใบสีเขียว อันนี้ก็โซนนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อเป็นโซนของเฟอร์นะคะ ต้นเฟอร์แล้วก็จะเป็นต้นแบบว่า ever evergreen นะคะ จะเป็นสีเขียวอยู่ตลอด จะไม่ใบจะไม่ร่วงนะคะ จะใหญ่มากๆเลยนะคะ การ์เด้นนี้อยากบอกว่าเพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็โอ้ตะลึงเลยนะคะ ตะลึงกับต้นไม้ เพราะว่ามันเยอะมาก เยอะจนเดินไม่หมดเลยนะคะ แบบว่าเป็นในพื้นที่สองไร่เลยนะคะ จะขายต้นไม้โดยเฉพาะมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเอ่อต้นไม้ที่เป็นแบบแอปเปิลแอปเปิล ผสมผสานไปด้วยนะคะ แต่จะอยู่อีกโซนหนึ่ง ต้นนี้ก็จะเป็นต้นฮอลลี่นะคะ ฮอลลี่ที่ช่วงนี้นะคะ เขากำลังจะ ดูแลและก็สามารถไปตกแต่งในวันคริสต์มาสได้นะคะ เดี๋ยวแม่ส้มโอจะพาไปดูชั้นบนนะคะ ทุกคนคะ ดูต้นนี้สิคะ ถ้าบ้านสวยๆนะ ปลูกไว้ข้างบ้านนะ โอ้โห แม่ส้มโอเคยเห็นนะคะ บ้านหลังใหญ่ๆ บ้านมหาเศรษฐีนะคะ เขาปลูกต้นแบบเนี้ยสวยมากๆเลยนะคะ เป็นพุ่ม เป็นพุ่ม ลูกจะออกเป็นพวง แบบว่า สะดุดตาเลยนะคะ สะดุดตา สะดุดตาเลย แม่ส้มโอที่เป็นคนที่ชอบนะคะ ชอบต้นไม้ เพราะต้นไม้นั้นดูเมื่อไหร่ก็ไม่ทำไม่เคยทำร้ายสายตาเลยนะคะ โซนนี้ก็เป็นอีกโซนไม้ชนิดหนึ่งนะคะ แม่ส้มโอชอบดอกไม้ เอ้ย ต้นไม้พันธุ์นี้มากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็กำลังนิยมและก็จะฮิตมาก เพราะว่าเขาจะเป็นใบด่างใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ส้มโอจะพาไปดูราคานะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นู่น มีไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ นี่นะคะ สวยไหมคะทุกคนคะ สวยมาก แม่ส้มโอเห็นแล้วแม่ส้มโอชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูราคานะคะทุกคนคะ ที่แม่ส้มโอบอกว่าซื้อตั๋วกลับเมืองไทยได้สองใบสามใบเลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นคอนัสนะคะ เห็นไหมคะ สองสามพัน สองสามพันปอนด์เลยนะคะ แต่ว่าถ้าได้นะคะ ทุกคนคะ ดูสิคะ มันสวยมาก อืม ทุกต้นนะคะ ก็จะพร้อม พร้อมปลูกเลยนะคะ ที่แม่ส้มโอมาเอาต้นไม้วันนี้ก็คือจะเอาต้นเล็กนะคะ เพราะว่ารถเราคันเล็กนะคะ ไม่สามารถซื้อต้นใหญ่ไปได้ ที่เห็นไหมคะ เขาจะเก็บไว้ในสต็อก ก็คือหมายความว่าพันธุ์นี้ ต้นไม้พันธุ์นี้จะขายดีมาก ก็เลยมีกักตุนไว้เยอะนะคะ ทุกคนคะ นู่นยาวไปนู่นเลยนะคะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ แบบว่าต้นนี่สม่ำเสมอสมบูรณ์ สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เขาดูแลดีมากๆ ดูแลต้นไม้ดีมากๆ พนักงานข้างในออฟฟิศนะคะ ที่ขายนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าให้การแนะนำว่าปลูกยังไง ปลูกช่วงไหน ดินยังไง ต้องประคับต้นยังไง ช่วงไหนกลางแจ้ง เอ่อ ตอนตรงไหนที่ปลูกได้ ปลูกไม่ได้ เขาจะบอกนะคะ นี่คือแม่ส้มโอมาเอาคือพันธุ์เล็กแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะสวยมากช่วงฤดูใบไม้ร่วงหรือฤดูใบไม้ผลินะคะ จะสวยมากๆ วันนี้แม่ส้มโอก็มาเลือกไปนะคะ สองต้นค่ะ สองต้น แล้วก็ไปจ่ายตังค์นะคะ เราก็ไปรอจ่ายตังค์ที่ออฟฟิศนะคะ ทุกคนคะ แม่ส้มโอก็ให้สามีจัดการนะคะ แม่ส้มโอก็มานั่งรอนะคะ ในห้องนั้นอุ่นมาก จนทำให้แม่ส้มโอนั้นง่วงนะคะ หลับไปตื่นหนึ่งนะคะ หลับไปตื่นหนึ่งจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ได้มาสองต้นนะคะ เราก็เข็นขึ้นรถ แล้วก็เอามาใส่รถไว้ค่ะ
แล้วเราก็ได้มาแล้วนะคะสองต้น ห้าสิบกว่าปอนด์หกหกสิบเกือบหกสิบปอนด์นะคะ ก็ตกที่ราคาเกือบประมาณ สามพัน บาทนะคะทุกคนค่ะ Let's go home.